จะเข้าปะนี่ เออ ฮะ ออกไกลแท้ว่า ไม่เลี้ยวเลยอะ อัดเบสบุลเลต นะครับ อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ โอ้อยู่นี่แล้ว ท็อปมา โอ้แม่งมาอย่างไววาร์ปเอาไอสัตว์ แม่คอกนะฮะกัด Bullet Buzzbait นะครับจาก AsiaTackle เรียบร้อยแล้วท็อป โดนแล้วเนี่ย โดนเนี่ย ฮะ ฮะ โอ้ย ทะลุนะครับทะลุกระโหลกทุกตัว ตะขอดีคอย นะครับ เนี่ย ติดดีทุกตัวนะครับ เหยื่อตัวนี้ เฮ้ยไม่มี gripper ครับ ครับก็โดนแล้วนะครับเป็น Bullet Buzzbait ฮะจาก AsiaTackle นะครับตามตื้อกันอยู่นานเลยเช้านี้ นี่ชะโด ไซส์ไม่โตนะประมาณ สามสี่ โล สายที่ใช้ก็เป็นไบลอน พี อี เหมือนเดิมนะครับ ตกชะโดคอก ตลอดการเลยจาก AsiaTackle เหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะ โอ้ยเหนื่อย